วิธีการรับชม TrueID TV บน Sony แอนดรอยด์ทีวี ดู TrueID TV ผ่าน Sony แอนดรอยด์ทีวี ได้แล้ววันนี้ ดูจอใหญ่สะใจสนุกกว่าแน่นอน ทั้งหนังใหม่พรีเมียม ซีรีส์ดังการ์ตูนออนไลน์ อนิเมะ บอลสดกีฬา พร้อมช่องพรีเมียมสุดพิเศษจาก TrueVision ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ที่แท็บ Sony Select เลือก TrueID TV Icon ขั้นตอนที่ 2 กดปุ่มติดตั้งและรอจนติดตั้งเสร็จ ขั้นตอนที่ 3 กดปุ่มเปิดเพื่อเข้าใช้งาน TrueID TV ขั้นตอนที่ 4 กดปุ่มที่หน้าแนะนำของแอปจนสิ้นสุดการแนะนำ ขั้นตอนที่ 5 หากมีบัญชี TrueID สามารถล็อกอินเข้าใช้งานได้จากหน้าล็อกอิน หากไม่มีแนะนำกดที่ปุ่มข้ามได้เลย ขั้นตอนที่ 6 เข้าใช้งานแอป TrueID TV เพื่อดูรายการทีวีดิจิตอลหรืออื่นๆได้ตามความต้องการ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถเข้าใช้งานไอคอน TrueID TV จากหน้า Home TV ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปดีๆในครั้งหน้านะคะ ครั้งนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ